ครับและเนื่องจากนะครับ V เล็กแล้วก็ I เล็กเนี่ยมีค่าเปลี่ยนแปลงตามเวลาถูกไหมครับกำลังของตัวต้านกำลังที่ตกคร่อมตัวต้านทานนะครับที่จ่ายให้ตัวต้านทานเนี่ยที่เป็น P เล็กเนี่ยก็จะมีค่าเปลี่ยนแปลงตามเวลาด้วยเราจะเขียนว่านะครับก็คือ I เล็กคูณ V เล็กซึ่ง I เล็กก็คือ I สูงสุดคูณด้วย sin โอเมก้า t นะครับ V เล็กก็คือ V สูงสุดคูณด้วย sin โอเมก้า t เพราะฉะนั้นรูปสมการก็จะเป็น sin กำลังสองโอเมก้า t ลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง ไอ เอ็ม วี เอ็ม นะครับซึ่งคือ I สูงสุด V สูงสุดก็จะได้เป็น P สูงสุดนะครับ sin กำลังสองโอเมก้า t นะครับหรือเราอาจจะสรุปได้ว่านะครับ พี เอ็ม ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับ ไอ เอ็ม วี เอ็ม นะครับเพราะ sin อ่าตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่า หรือเท่ากับ ไอ เอ็ม กำลังสอง R หรือ วี เอ็ม กำลังสองส่วน R นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่า เราสามารถหานะครับ กำลังสูงสุดที่จ่ายให้ตัวต้านทานนะครับได้จาก ผลคูณนะครับของ กระแสสูงสุดแล้วก็ผลคูณของ ความต่างศักย์สูงสุดในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองกราฟก็จะมีลักษณะตามนี้นะครับ ซึ่งก็จะพบว่านะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับหรือความต่างศักย์กับกระแส นะครับมีเฟสที่ตรงกัน แต่น้องๆจะเห็นชัดเจนเลยว่า ทั้ง นะครับ ตัว ความต่างศักย์ตกคร่อมที่เปลี่ยนแปลงไปกับเวลาหรือกระแสก็ตามนะครับจะมีช่วงบวกและช่วงลบเท่ากันเพราะนั้นค่าเฉลี่ยของมันเป็นศูนย์นะครับ มีเพียงกำลังหรือ power เท่านั้นที่ค่าเฉลี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะหาเทอมนะครับที่นำมาใช้งานได้ดีนะครับกว่าค่าเฉลี่ยโดยปกติซึ่งทำให้ทั้ง I และ V เล็กเป็นทั้ง I และ V เล็กเป็นศูนย์นะครับเมื่อเฉลี่ยรวม ค่านั้นนะครับก็คือค่าเฉลี่ยกำลังสองหรือว่า mean square หรือบางทีก็เรียกว่า root mean square นะครับ ค่าเฉลี่ยกำลังสองนะครับ นะครับ ก็จะหาได้นะครับ จากการหาพื้นที่นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับของกราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็คือนะครับหนึ่งส่วนสอง i กำลังสอง เอ็ม อาร์ หรือหนึ่งส่วนสอง วี เอ็ม ส่วน R นะครับ ซึ่งเมื่อเราเขียน ลักษณะเดียวกันนี้นะครับกับ i เฉลี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง ไอ เอ็ม กำลังสองเหมือนกันนะครับหรือนะครับ v กำลังสองเฉลี่ยก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง วี เอ็ม กำลังสองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราถอด square root ออกนะครับเราจะได้ค่า i นะครับ ที่เป็น i เฉลี่ยของค่ากำลังสองนะครับซึ่งเรียกว่า i อาร์ เอ็ม เอส นะครับหรือ root mean square จะเท่ากับ ไอ เอ็ม คือ I สูงสุดหารด้วย root สองนะครับ และ วี เอ็ม ก็เช่นกันนะครับก็คือ ค่า V เฉลี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับค่า V สูงสุดนะครับหารด้วยรูทสองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่จะทำให้เราสามารถหา ค่าของกระแสไฟฟ้าสูงสุดและความต่างศักย์ค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดและความต่างศักย์สูงสุดออกมาได้นะครับเนื่องจากค่าที่เราวัดได้ จะเป็นค่า root mean square นะครับหรือค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่เจ็ดนะครับบอกว่า แอมมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้าได้สิบมิลลิแอมแปร์จงหากระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับในกรณีนี้นะครับ เราก็ใช้ความสัมพันธ์จำได้ไหมนะครับ I ที่มิเตอร์วัดได้คือสิบมิลลิแอมแปร์นะครับมันคือค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับ หรือค่า root mean square นะครับ จะเท่ากับนะครับ I สูงสุดถูกไหม หารด้วยนะครับ รูทสองอ่าเพราะนั้นจริงๆเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับว่า ไอ เอ็ม นะครับ จะเท่ากับรูทสองนะครับคูณ ไอ อาร์ เอ็ม เอส ก็คือสิบมิลลิแอมแปร์นะครับ ซึ่งจะมีค่าประมาณสิบสี่มิลลิแอม เนื่องจากรูทสองมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ นี่คือตัวอย่างนั่นเองในการคำนวณนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากตัวต้านทานนะครับซึ่ง จะมีกระแสที่มีเฟสตรงกันแล้วเนี่ยเรายังมีอุปกรณ์อีกสองชนิดซึ่งเรียกว่าตัวเก็บประจุแล้วก็ตัวเหนี่ยวนำนะครับ ซึ่งลักษณะของมันก็จะทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าเหมือนกับตัวต้านทานเลยนะครับเพียงแต่กลไกนั้นต่างกันนะครับ ของตัวต้านทานเราจะมีค่า R ซึ่งเรียกว่าค่า resistance ถูกไหมครับแต่สำหรับตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำค่านั้นนะครับจะเรียกว่า reactance นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวเก็บประจุเราก็จะเรียกว่าความต้านทานเชิงความจุหรือ capacitive reactance ส่วนในกรณีที่เป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับเราก็จะเรียกว่า นะครับค่าความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำหรือว่า inductive reactance นะครับในส่วนพิสูจน์เนี่ยอาจารย์อาจจะยังไม่ทำให้ดูนะครับอาจารย์อยากให้ดูในส่วนของสรุปนะครับ ในองค์ประกอบแต่ละตัวนั่นเองนะครับ น้องๆจะพบเลยนะครับว่า ในส่วนประกอบของวงจรทั้งสามชนิดได้แก่ตัวต้านทานตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำนะครับมีเฉพาะตัวต้านทานเท่านั้นที่กระแสไฟฟ้าจะมีเฟสตรงนะครับกับความต่างศักย์นะครับ ในขณะที่ตัวเก็บประจุนะครับ ลักษณะของกระแสนะครับ จะมีเฟสนะครับที่นำความต่างศักย์อยู่พายส่วนสองเรเดียนนะครับหรือว่าเก้าสิบองศา ในขณะที่ถ้าเป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับกระแสก็คือเส้นสีแดงนะครับจะตามความต่างศักย์เป็นมุมพายส่วนสองเรเดียนหรือเก้าสิบองศานะครับเพราะฉะนั้นตัวเก็บประจุกับตัวเหนี่ยวนำจะมีเฟสที่ ไม่ตรงนะครับการระหว่างกระแสนะครับแล้วก็ความต่างศักย์ แต่ทั้งหมดนี้สามารถคำนวณนะครับโดยใช้สมการในรูปแบบเดียวกันได้นะครับนั่นคือ ในกรณีของตัวต้านทานนะครับก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเองนะครับ ในขณะที่เป็นกรณีของตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำก็จะใช้ลักษณะเดียวกับกฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ เพียงแต่ R นั้นจะเป็นความต้านทานเชิงความจุหรือค่า X แทนนะครับก็คือ เอ็กซ์ ซี แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับโดยนะครับ ค่า เอ็กซ์ ซี กับ เอ็กซ์ แอล จะมีค่าเปลี่ยนตามความถี่นะครับสำหรับตัวเก็บประจุนะครับ ค่าความต้านทานเชิงความจุจะลดลงเมื่อความถี่สูงขึ้นแต่ในขณะที่ตัวเหนี่ยวนำนะครับค่าความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำจะเพิ่มขึ้นเมื่อความถี่สูงขึ้นนะครับ สำหรับตัวต้านทานค่าความต้านทานคงที่นะครับลักษณะก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ถ้าเราต้องการวิเคราะห์วงจรกระแสสลับตามตัวอย่างที่แปดนะครับซึ่งบอกว่า ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับที่ประกอบด้วยตัวต้านทานตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำซึ่งต่อกันแบบอนุกรมและต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับโดยมีแอมมิเตอร์วัดกระแสสลับและโวลต์มิเตอร์วัดความต่างศักย์สลับในวงจรนะครับ อ่าเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ตัวต้านทานตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำนะครับ ต่อแบบอนุกรมนะครับ อ่าจริงๆก็คือต่อมาตรงนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าแอมมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้าได้ห้ามิลลิแอมแปร์นะครับ จำได้ไหม I มิเตอร์ก็คือนะครับค่า อาร์ เอ็ม เอส ถูกไหมอ่าเท่ากับห้ามิลลิแอมแปร์ นะครับ ในขณะที่นะครับ วัดความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวต้านทานตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำได้ สี่ หก แล้วก็สามโวลต์ใช่ไหมครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือสี่โวลต์นะครับส่วนตัวนี้คือหกโวลต์ แล้วก็ตัวนี้คือสามโวลต์นะครับ เขาให้หาอะไรนะครับเขาให้หาความต้านทานอ่าหาความต้านทานเชิงความจุคือ เอ็กซ์ ซี และหาความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำคือ เอ็กซ์ แอล ของวงจรนะครับหาได้ยังไงนะครับหาได้จากความสัมพันธ์นะครับที่เรารู้อยู่แล้วจำได้ไหมกฎของโอห์มไงนะครับกฎของโอห์มที่ใช้กับตัวต้านทานตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำก็เหมือนกันนะครับเอาตัวต้านทานก่อนละกันนะครับ V ใช่ไหมครับ เท่ากับ I R จำได้เนาะไม่มีอะไรยากเลยนะครับคือแทนค่าไปเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้น R เท่ากับ V ส่วน I นะครับก็คือ R เป็น V R M S ส่วน I R M S เพราะว่าอะไรเพราะว่า โวลต์มิเตอร์วัดนะครับ โวลต์มิเตอร์วัด แอมมิเตอร์วัดค่าทั้งสองเป็นค่ามิเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเลขที่เราจะใช้แทนก็คือค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับกรณีของความต้านทานก็คือนะครับสี่โวลต์หารด้วยห้าคูณสิบยกกำลังลบสามแอมแปร์นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับครับแปดร้อยโอห์ม นี่คือค่าความต้านทานส่วนนะครับ จำได้ไหม เอ็กซ์ ซี คิดเหมือนกันเลยใช่ไหมครับจำได้ก็คือ V เท่ากับ I X C ถูกไหมครับเพราะนั้นเวลาย้ายข้างเราจะได้เหมือนกันนะครับก็คือ V ส่วน I แทนค่าลงไปเลยนะครับหกโวลต์นะครับหารด้วยนะครับ กระแสไฟฟ้ามันเป็นวงจรเดียวกันนะครับเพราะนั้นมันเท่ากันห้าคูณสิบกำลังลบสามแอมแปร์ซึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย โอห์มนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ เอ็กซ์ แอล อ่าคงไม่ต้องเขียนแล้วนะครับก็คือเป็น V ส่วน I เหมือนกันก็คือ วี อาร์ เอ็ม เอส ส่วน ไอ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับนะครับสามโวลต์หารด้วยห้าคูณสิบกำลังลบสามแอมแปร์นะครับซึ่งจะเท่ากับนะครับกรณีนี้คือหกร้อยโอห์ม นี่คือตัวอย่างนะครับการหา ค่าความต้านทานนะครับทั้งความต้านทานปกติความต้านทานเชิงความจุและความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำนะครับในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ สำหรับกำลังนะครับในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ก็สามารถหาได้นะครับโดยการหานะครับ ค่าเฉลี่ยของ I กำลังสองหรือ V กำลังสองนะครับจริงๆแล้วสูตรในการคำนวณก็เหมือนไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเพียงแต่ว่าค่าที่เอามาใช้จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับกำลังสอง กรณีที่เราใช้ค่าเป็นค่ามิเตอร์หรือค่า อาร์ เอ็ม เอส เราก็สามารถคำนวณในแบบกระแสตรงได้เลยก็คือ P เท่ากับ I กำลังสอง R นะครับ หรือว่า P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R เมื่อค่านั้นคือค่าที่เป็นค่ามิเตอร์หรือค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับ กรณีนะครับที่เฟสตรงกันเราจะคำนวณแบบสมการด้านบนได้นะครับแต่ก็มีบางกรณีเช่นมอเตอร์ขนาดใหญ่หรือขดลวดเหนี่ยวนำขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะทำให้เฟสของกระแสและความต่างศักย์ไม่ตรงกันกรณีนี้นะครับ เราจะต้องเพิ่มเทอมของมุมเฟสเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้การคำนวณกำลังนั้นถูกต้องเราจะเรียกค่า cos theta นี้ว่าตัวประกอบกำลังนะครับหรือว่า power factor นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดีนะครับควรจะ ให้ค่า power factor ที่ใกล้กับหนึ่งนะครับเพื่อจะทำให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่ถูกรบกวนนะครับ